สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคน หายหน้าหายตาไปโดนเนาะจ้ะ พอดี นานาติดภารกิจแล้วก็ หลายๆอย่างจ้ะที่บ่ได้เฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง เนื่องจากว่า มีเรื่องงานนำแล้วก็ เรื่อง โควิดจ้ะ หลักๆคือ โควิด โควิดในหมู่บ้าน มันมันหลายจ้ะ อีกอย่างหนึ่ง อ่า คนในครอบครัวของนานาน่ะจ้ะ ไปสัมผัสกับคนที่เพิ่นติดโควิด แล้วครอบครัวของนานาก็เลยจำเป็นต้องได้กักตัว เพื่อเบิ่งอาการจ้ะ สิบสี่มื้อ หลังจากนั้นก็ อ่า พอกักตัวเสร็จ พี่สาวที่อยู่กรุงเทพเพิ่นก็เดินทางมา ติดโควิดก็เลยพากันได้แบบหายารักษากัน มันก็เลยเป็นแบบว่าโดน แล้วก็ ยืดยาวไปเลยค่ะ แล้วก็มีฝนตกพายุเข้าหลายอย่างค่ะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่ง อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวทิ้งกันเด้อจ้ะ จั่งใดก็ ไปคอมเมนต์ หรือว่ากดไลก์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ทางช่องนานานำเด้อจ้ะ สำหรับมื้อนี้นานากะมี ผัดกะเพรา หมูสับ มีไข่ดาวพร้อมจ้ะ มากินแซ่บๆนำกันนะจ้ะพี่น้อง เป็นเมนูที่ ง่ายๆจ้ะ เพราะว่า มันออกไปได้บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ มัน มันเจอสถานการณ์โควิดตอนนี้คือมันแรงมากเลยจ้ะ หมู่บ้าน อ่า หมู่บ้านนานาจ้ะ ถ้า ถ้าผู้ใดที่ติดตามนานาอยู่ อาจสิเห็นคลิป มี มี มีอยู่คลิปหนึ่งที่ นานาเฮ็ด อ่า ข้าวกล่องไปแจกผู้ป่วยที่เพิ่นติดโควิดอยู่โรงพยาบาล อ่า ประจำอำเภอของนานาเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนที่ ที่ติดตามจะ จะได้เห็นว่านานาเอาข้าวกล่องไปแจกเด้อจ้ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ บ่ได้เป็นโควิดเด้อจ้ะ แต่ว่าเป็นแค่กลุ่มเสี่ยงในตอนนี้กักตัวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เบิ่งอาการของเจ้าของเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ไปตรวจ อ่า ที่โรงพยาบาลเอกชนของจังหวัด ผลออกมาก็เป็นลบจ้ะ ไม่ได้เป็นโควิด แต่ว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง เพราะว่าคนในครอบครัวไปสัมผัสกับผู้ที่ติดโควิดของหมู่บ้าน เลยจำเป็นต้องได้กักตัวค่ะ และตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วก็จะมากินข้าวผัดกะเพราแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่ง มากินแซ่บๆนำนานาเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราอีมาซิม มาซิมเบิ่ง นั่ง อ่า ฝนมันตกจ้ะ มันนั่งหา หาหม้องนั่งยาก ตอนนี้ได้นั่งอยู่ บ้านตาจ้ะ อืม อื้อหือ หอม ผัดกะเพราใส่ใบยี่หร่าจ้ะ ใบยี่หร่ามันจะหอม กลิ่นมันจะฉุนแรง กว่ากลิ่นกะเพรา อืม อืม อร่อย กินคำใหญ่ๆเลยจ้ะ มันก็แซ่บนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะกินคำน้อยๆมันบ่แซ่บ อืม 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 อร่อย ฝนตกพายุเข้านำจ้ะพี่น้อง หาหม้องนั่งกินยาก พายุมันเข้า แล้วก็ อืม โควิด ในหมู่บ้าน ขอมีแหน่จักหน่อยจ้ะ มีแหน่จักหน่อยที่ หลายบ่ หลายอยู่จ้ะ ในหมู่บ้านนี่ อาจจะบ่หลายนะจ้ะขออภัยจ้ะ แต่ว่าเป็น เป็นของอำเภอนี่หลายจ้ะ อยู่โรงบาลอยู่นี่ อืม มาจากทางไกลเต็มเลยจ้ะ ต้องระมัดระวังจ้ะ ไปทางใดนี่ ต้องระวังให้สุดๆจ้ะ เพราะว่ามัน มันเป็นแล้วเราก็ มันไปไสมาไสยากเนาะจ้ะเนาะ อีกอย่างหนึ่ง มันก็สิมีกลุ่มคนที่เพิ่นเข้าใจแหน่ บ่เข้าใจแหน่ก็มีจ้ะ บาง บางกลุ่มก็บ่เข้าใจเรา ก็อาจสิรังเกียจ เพราะว่าเท่าที่นานาได้ยินมา แค่ครอบครัวของนานาไปสัมผัสกับผู้ที่เพิ่นติดโควิด ก็ยังมีคนบางกลุ่มอยู่ในหมู่บ้านที่รังเกียจอยู่จ้ะ คือ อ่า ช่วงแรกแรกที่ครอบครัวของนานาออกมาข้างนอกเนี่ย เพิ่นสิพากันว่า เออ ออกมาหยัง คือบ่กักตัวอยู่ในหมู่บ้าน เออ อยู่ในบ้าน ออกมาเฮ็ดหยัง ออกมาเลาะนำบ้านเฮ็ดหยัง เอาเชื้อมาติดคนอื่นเขาเฮ็ดหยัง บ่แม่นเด้อจ้ะ ครอบครัวนานาบ่ได้เป็น พากันไปตรวจทุกคนแล้วผลเป็นลบแล้วก็กักตัวซุคนเป็นเดือนแล้วจ้ะ แต่เพิ่นยังต้องการแบบให้เราอยู่แต่ในบ้านน่ะ มันก็บ่ใช่เนาะค่ะเนาะ คนบางคนเพิ่นก็เข้าใจ คนบางกลุ่มเพิ่นก็บ่เข้าใจจั่งซี้ เพิ่นบ่เข้าใจคำว่ากลุ่มเสี่ยงกับคนที่เป็น ก็เลยบ่อยากอธิบายจ้ะ ก็เลยแบบแล้วแล้วแล้วไปเลยจ้ะ ก็เลยเฉยไปเลย ถ้าเกิดเราบ่เฉยมัน มันสิเป็นเรื่องแบบบ่จบบ่สิ้นค่ะ ก็เลยตรงนี้ก็บ่ขอเว้าอิหยังหลายเนาะค่ะเนาะ คือมันจบไปแล้วก็ให้มันจบไปดีกว่าเนาะค่ะเนาะ อาจสิมี อ่า คนบางกลุ่มที่เพิ่นเข้าใจเพิ่นเห็นใจเราจั่งซี้เพิ่นก็เออบ่เป็นหยังดอกเราบ่ได้เป็นเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงซื่อซื่อเรากักตัวเรียบร้อยแล้วก็ออกมาเล่นโลดจั่งซี้อันเนี้ยคือเพิ่นสิเข้าใจจ้ะแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็บ่เข้าใจบ่ต้องการให้เราออกมาเอ่อจากในบ้านอยากให้เราอยู่ในตั้งตั้งแต่ในบ้านทั้งทั้งที่ เราอยู่มาโดนแล้วจ้ะ อื้อหือ อืม แบบพี่น้องหิว เว้าหลายก็กินหลายเด้อบัดนี้ หิว <laughs> อีกจักหน่อยอะฝนสิตกลงมาพี่น้องช่วงบ่ายๆนี่เริ่มแล้วฝน อืม อืม อร่อย เสียงเขาเจ้าดังอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นเว้าอยู่แถวๆนี้ล่ะ นั่งเราไปหาอืม หม้องนั่งบ่ได้จ้ะเพราะว่า ฝนมันตกแล้วมันแฉะ นั่งยาก แซ่บ นี่ล่ะค่ะเหตุผลที่มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ ก็เนื่องจาก สถานการณ์โควิดนะ อ่า ออกไปข้างนอกบ่ได้แหน่หลายหลายอย่าง มันก็เลยต้อง พักยาวโดนเลยค่ะเกือบเดือนแล้วที่ บ่ได้เฮ็ดคลิปลงจ้ะ อืมหยังวะ อร่อย เป็นจั่งใดน้อจ้ะพี่น้อง ทางบ้านพี่น้องโควิดหลายบ่ จั่งใดก็ระมัดระวังเจ้าของนำเด้อจ้ะ ป้องกันเจ้าของให้ดีเด้อจ้ะพี่น้อง safety เจ้าของให้ดีที่สุดค่ะ คือโควิดรอบนี้ มันมาที่แบบว่าอันตรายรุนแรง ถามว่ารุนแรงบ่ น่าจะรุนแรงนะคะ เพราะว่ามันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแบบเราจะไปทางใดนี่มันยากจ้ะ ช่วงนี้ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง อ่า ดูแลเจ้าของนำเด้อจ้ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องนานา ชาแนลนำเด้อจ้ะ สำหรับมื้อนี้นานาก็จะขอตัวลาไปก่อนจ้ะ เพราะว่าเสียงข้างๆเพิ่นรบกวนหลายโพด ย้านพี่น้องอยากไล่รำคาญจ้ะ บ๊ายบาย